ฮะ อะไรอ่ะ
นี่เขาขึ้นโปสเตอร์
ไหนโปสเตอร์ อ๋อ
เอามาเฮ็ดหนังเขามาเฮ็ดหนังอยู่เลย
เอาอีหลี
เออ
เขาทำหนัง
พูดนะพูดอีกพูดอีก
อืม
นี่นะพานรถมารีวิวตามรอยหนังมา
ใช่ เราตามมา เราตามหนังมาค่ะ
หนังนะนี่
นาคาธิบดี
ใครก็ห้ามมาดูว่า
นาคีสาม
สรุปว่าให้ดูไหม
ว่ามันยอดนิยมอยู่แล้ว
มามามา
ไม่พี่แพ
แสดงว่าเขาเพิ่งมาบดนหรือเปล่า
ใช่
หรือดนไปแล้ว ดนจะปีใด
อืมอันฝนตั้งแต่ห้าอันหนองหนองมาก อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกค่ะ แล้วก็ไปใส่ รองเท้าก่อน
ลุ่มลื่นมากเลย
เนาะลมอีหลี เออใส่รองเท้าขึ้นไปดูอะ
เอาใส่เกลือขึ้นไปแมันบ่
เห็นไหม ลมรื่นมาก
ได้ครับ
คุณสาธุครับคุณค่ะทุกคน สวยมาก งามค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่า <laughs> บรรยากาศดีค่ะยามแลง อึ๊บ บรรยากาศดีมาก ไปเดินไปดู เพิ่นก็สิมีหม้องกินข้าว หม้องนี้เพิ่นมาถ่ายหนังนาคีสามค่ะ เพิ่นมาถ่ายหนังนาคีสาม อ่าเด็กๆวิ่ง เพิ่นก็เฮ็ดงาม งาม
งามไหม
อ๋อหม้องพู้นมันเป็นถ้ำเหรอ
ห้องไหน
นั่นไงตรงเด็กๆวิ่งไป
เหรอไปดูสิ ย่างไปทางไหน
ย่างลัดไปเลย ไป เราเดินลัดรอบ อ๋อเป็นเฮ็ดอันต้นอันนี้ไว้กลาง ไปค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง มันเป็น อ๋อ มันคือมีน้ำไหล เหมือนแบบอยู่บนบนภูบนอะไรอย่างสิเนาะมันมีหินอะ
น้องการไปไหนล่ะน้องการ
อ๋อเอ๋ยมันพลาดเลยไม่ทันเลย
น้องการ
อ๋อข้างบน
มาลงมาลงมา
กว้างมากค่ะทุกคน เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบ
สาธุกับคุณย่าเหรอโอเค
ท่องเที่ยว เมืองศรีสะเกษ ยัง ยังยังนี่คือแบบว่า บ่เบิดอะ <laughs> มันกว้างหลาย กว้างหลายค่ะทุกคน พาเที่ยวชม เป็นวัดที่เพิ่นมาถ่ายหนังนาคีสามนะคะ เพิ่นมาถ่ายหนังอยู่นี่ เราก็จะพาทุกคนเดินดู โอ้ บรรยากาศคือแบบ ดีคักค่ะ อืม พามาดูนกกระจอกเทศ มีนกกระจอกเทศด้วย ค่ะทุกคน มีนกกระจอกเทศด้วย มีนกกระจอกเทศ ว้าย ว้าย นกกระจอกเทศคอยาว ว้าว ดูสิคะ ว้าว คุณคุณจะสับหัวเราไหม คุณจะสับหัวเราไหม มันเก่งเพิ่นกินค่ะเนี่ยเพิ่นกิน นี่คืออาหารที่ แนวที่เพิ่นกิน นี่เข้าใกล้บ่ได้แล้วจ้ะเดี๋ยวเพิ่นสิซุบหัวเอา ค่ะ ดูค่ะ โอ้ย มันเป็นอาหารของเพิ่น โอ้ย กินอันนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวลงก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนำเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวขอตัวลงก่อนจ้า สวัสดีค่ะ